ขุนพลลิปโป้ดีจริงไหมในการตีบอสทำไมคนถึงรีหาสร้อยกัน สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิเวอร์ในเกม TSX by Astronize และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ก็จะมาตีบอสเวอร์ให้ดูด้วยขุนพลลิปโป้คือในการที่เราจะเอาลิปโป้มาตีบอสอาวุธอย่างน้อยต้องบวก 1 ขึ้นไปนะครับเพื่อที่เราจะได้ skill ระบำสุริยันเขาจะโจมตี 3 ครั้ง หรือโจมตี 3 คน ด้วยความที่ว่าบอสเขาอยู่ตัวเดียวเนี่ยเขาก็จะโจมตีตัวเดียวเนี่ย3ครั้งด้วยกัน แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยใส่ตามมีตามเกิด ต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์เนี่ยยังหายุทธภัณฑ์ดีๆใส่ไม่ค่อยได้ เพราะว่าถ้าเราจะเล่นลิปโป้เราต้องเน้นค่าหลักๆไปที่โจมตี ควรที่จะต้องมีโจมตีเยอะๆเข้าไว้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าเซตยุทธภัณฑ์โจมตี บอกเลยว่าไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> มีแค่พอใช้อันเนี้ยเดี๋ยวรอเลเวล 120 ถึงจะใส่ได้ แต่ตอนนี้ลิปโป้จะอยู่แค่เลเวล 101 นอกจากอาวุธก็เลยต้องใส่อันนี้ไปก่อนนะครับ มือโจมตี 1 ดาว บวกพลังโจมตี 10% ออฟล่างก็จะมี HP สูงสุดเนี่ย เอาตรงนี้มาช่วยเสริม แล้วก็จะมีรองเท้า 1 ดาว เป็นรองเท้าเซตป้องกัน แต่เขาก็จะบวก SP สูงสุดเนี่ย 1,400 โดยพื้นฐานแล้ว SP หรือ mana นะครับ ก็ต้องมีอย่างน้อย 1,400 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะตีบอสได้ดี เพราะว่า skill ของลิปโป้เนี่ยเขาก็จะใช้ SP รอบละ 105 ทำเผื่อๆไว้ 2,000 ได้เลยนะ ถ้ากลัวหมด ส่วนอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยเรียกได้ว่าหาค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน ก็เลยใส่เป็นแบบนี้ไปก่อนให้ดูในส่วนของวิญญาณ เพิ่งได้วิญญาณสีม่วงมา แต่สายอาจจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะครับ หลักๆของลิปโป้ต้องเป็นสายโจมตี อันนี้แค่พอใส่ได้ พอใช้ได้ โดยพื้นฐาน status ตอนนี้ของลิปโป้นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 372 ว่องไวอยู่ที่ 181 เลือด 3,800 SP 2,400 ส่วนตัวละครหลักณตอนนี้เล่นเป็นสายกาย skill ก็เลยจะลงไปที่ลุงข้าวตะวัน ในเรื่องค่า status ก็จะเน้นไปที่โจมตีกับว่องไว ตอนนี้พยายามดันค่าว่องไวให้ถึงลิปโป้ แต่อุปกรณ์บางชิ้นเนี่ยมันก็จะมีว่องไวค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างชิ้นพวกนี้เห็นไหมบวกไวค่อนข้างเยอะหน่อยทำให้พลังชีวิตตอนนี้จะอยู่ที่ 2,200 mana ก็จะอยู่ที่ 1,200 และในการตีบอสเนี่ยเราก็ควรจะต้องกินหินตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับผนึกไฟจ้า อาจจะกินสักเม็ดหนึ่งก็พอแล้วนะ แล้วก็สีเขียวนะครับอีก 1 เม็ดแล้วก็ไปตีบอสได้เลย ถ้าวันไหนที่ไม่แพ้ธาตุเราก็จะทำ damage ได้รอบละประมาณ180,000 190,000ในเรื่องค่า status เท่านี้นะครับ แต่วันไหนที่เจอธาตุน้ำอาจจะไปใช้พวกหวังอี้หรือตั้งไปจะดีกว่า แต่ส่วนวันไหนที่เจอธาตุลมนะครับ เราก็จะทำ damage ได้รอบละ10,000บวกนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ 9,000 นะครับ 14,000ติดคีหน่อยก็จะแรงขึ้นนะครับ 13,000 เห็นไหมโดยรวมแล้วก็จะอยู่ประมาณ 200,000 ขึ้นนะครับ 230,000 ถึง 240,000 บางทีก็อาจจะลดน้อยลงขึ้นอยู่กับว่าเราโดนสลบมากน้อยขนาดไหน เพราะเราจะโดนสลบด้วยธาตุลมมีโอกาสที่จะตีใส่สลบได้นะครับเนี่ยคนถึงเล่นลิปโป้กันด้วยความที่ว่าบอสเขาก็จะเป็นพวกธาตุดินน้ำลมไฟ เจอธาตุลมลิปโป้จะชนะทางในการที่จะดัน damage ต่อรอบก็จะค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้ 250,000แล้วครับแล้วก็ตรงรอบนี้ ปึ้ม 260,000นะครับเราก็จะประหยัดตั๋วในการกดไปได้เยอะ ผมเพิ่งตีไป 2 รอบ รอบแรกได้ประมาณ 240,000 2 รอบจะอยู่ที่ 500,000 การทำ damage 5 ล้านไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรา damage ประมาณนี้นะครับ ยิ่งเรา damage สูงเท่าไหร่ เราก็ประหยัดทองในการกดซื้อตั๋วไปได้ค่อนข้างเยอะ อยากจะแนะนำนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยหันไปเล่นสายโจมตีก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะ จากตอนแรกผมก็เล่นเป็นสาย sup สนับสนุนสายปัญญาใช่ไหมแต่บอกเลยว่าโดยรวมแล้วไม่ค่อย work นะครับ <laughs> เปลืองทองมาก นี่นี่นี่เห็นไหมโดนไปแล้วครับ จับทุ่มสลบเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะเสียรอบในการโจมตีไป แล้วก็ต้องเน้น combo speed ห่างกันไม่เกิน 10 แต้มด้วยนะครับ จะช่วยทำให้เราดัน damage ได้มากขึ้น จิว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 โดนอีกแล้วครับ สลบ 2 รอบ รอบนี้น่าจะอยู่แค่ 200,000นะครับ ดูจะทรงแล้ว ถึงหรือเปล่าเนี่ย ฟื้นมาแล้วก็ปั่นไปอีกนะครับ 201,000ก็ยังได้อยู่นะฮะเราก็ตีไปอย่างนี้ครับทุกรอบทุกรอบ ถ้าเราตีต่อรอบได้รอบละ 1 ล้าน วันหนึ่งเราก็จะใช้แค่ตั๋วฟรีในการตี แต่การทำล้านหนึ่งแรกๆยากนะครับ หลังๆมันก็จะทำได้ในกรณีที่เรามีของแล้วนะ ส่วนช่วงนี้ถ้าเราทำรอบหนึ่งได้ประมาณ 200,000 เราก็จะประหยัดทองไปได้เยอะนะครับ ใช้เต็มที่เลยก็คือวันหนึ่งไม่เกิน 200 เพราะเราจะมีรอบฟรีอีก 2 รอบ จากวันก่อนหน้านั้นที่เราทำ damage มาจะเป็นตั๋วฟรีแบบนี้นะครับ โดย 7 รอบผมทำ damage ไปประมาณ1ล้าน6จากที่ดูนะครับก็ขาดอีกประมาณสัก 15 ตั๋วน่าจะพอ แต่บางทีอาจจะไม่ถึงนะครับ ถ้า 15 ตั๋วก็จะอยู่ที่ 135 ทอง เราจะเลือกตีแค่บอสที่เราชนะทาง หรือตีบอสไม่แพ้ทางก็ได้ แต่ในกรณีที่เราจะเอาแบบอาวุธ 5 ดาวของลิปโป้กวนอูอะไรพวกนี้นะครับ ก็ควรที่ต้องตีทุกๆวันเพราะจะได้อาวุธบวก 5 ได้ง่าย ใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณ 1 เดือนหน่อยๆ ตอนนี้ตีครบ 5 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ตั๋วไปทั้งหมด 14 ใบ โดยรวมแล้วตีไปประมาณ 21 รอบ รวมรอบฟรี 7 รอบ รายวัน 5 ตั๋วเพิ่มอีก 2 และก็ตั๋วซื้ออีก 14 damage โดยรวมที่ทำได้นะครับก็จะอยู่ที่5ล้าน1ด้วย status แล้วก็ตัวละครเท่านี้ นี่ก็เลยจะเป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่คนหาลิปโป้กัน เพราะเขาใช้ในการตีบอสได้ดีมาก ประหยัดทองไปได้เยอะ คิดสภาพถ้าของบวก 15 หรือพลังโจมตีตั้งต้นตรงนี้ 500 ตัวหลักมีพลังโจมตีประมาณสัก 4-500 ก็รอบหนึ่งน่าจะได้ประมาณ 4-5 แสนบวก อันนั้นก็จะประหยัดทองไปได้เยอะอีก ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาประมาณนี้มาให้ดูนะครับสำหรับ ID 9 วัน เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ